อากาศที่เราสูดหายใจเข้าไปในระหว่างวัน เป็นอากาศที่เต็มไปด้วยฝุ่นละออง และควันพิษที่เกิดจากการเผาไหม้ต่างๆ หรือขณะที่เราขับรถอยู่บนท้องถนน อากาศที่เต็มไปด้วยควันพิษจากการเผาไหม้ของน้ำมันเชื้อเพลิงทำให้เกิดอากาศพิษภายในห้องโดยสาร เป็นอันตรายต่อชีวิตเป็นอย่างมากเลยทีเดียวครับ
ไทยเนี่ยอยู่อันดับที่ สิบสาม ของของการปล่อยสารก่อมะเร็งโดยเฉพาะที่กทมนะครับทีนี้งานวิจัยเราก็พบว่า เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของสารก่อมะเร็งในกรุงเทพมหานครเนี่ยมาจากไอเสียยานพาหนะ ตอนนี้คนเป็นภูมิแพ้กันเยอะมาก เหตุผลที่เป็นภูมิแพ้กันเยอะส่วนส่วนหนึ่งไม่ใช่มาจากไรฝุ่นไม่ใช่มาจากหนูหรือแมลงสาบหรืออะไรนะครับ ห้องที่มีเครื่องถ่ายเอกสารเยอะๆเช่นในสำนักงานนะครับพวกนี้จะมีมลพิษอีกประเภทหนึ่ง ซึ่งเป็นสารก่อมะเร็งด้วยเช่นเดียวกันหนึ่งในสาเหตุนั้นก็มาจากพวกสารเคมีที่ระเหยออกมาจากวัสดุต่างๆที่เป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์
กลับเข้ามาภายในบ้านที่ดูสวย สะอาดตา ไม่มีกลิ่นแปลกปลอม แต่ก็ใช่ว่าเราจะได้รับอากาศที่บริสุทธิ์อย่างแท้จริงนะครับ เพราะพวกฝุ่นไรความชื้นที่มองไม่เห็น และไม่มีกลิ่น อาจจะมีอยู่ทุกที่ทั่วไปภายในบ้านก็ได้นะครับ โดยเฉพาะห้องที่มี air condition เราสามารถได้รับความชื้นจากอากาศที่ไหลเวียนอยู่ภายในห้องได้อย่างง่ายดาย ยิ่งถ้าหากไม่ได้รับการบำรุงรักษาอย่างต่อเนื่องนี่คือเครื่องผลิตเชื้อโรคที่เข้าสู่ร่างกายได้โดยตรงครับ หรือไม่ก็ขนจากเจ้าตัวนี้ ซึ่งเป็นสาเหตุที่ก่อให้เกิดโรคต่างๆกับเราได้ง่ายดายครับ โดยเฉพาะโรคที่เกี่ยวข้องกับระบบทางเดินหายใจอย่างภูมิแพ้
เราเชื่อกันว่าสังคมเมืองนะครับทำให้เราเจอกับ ไอ้ฝุ่นละอองบางชนิดเนี่ยซ้ำๆซ้ำๆจนร่างกายเกิดปฏิกิริยาต่อต้าน ก็เลยเกิดเป็นโรคภูมิแพ้ขึ้นมา มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเด็ก ในโรงเรียนในกรุงเทพเนี่ยพบว่าเป็นภูมิแพ้ โรคภูมิแพ้เนี่ยจริงๆเกิดได้ทุกอายุนะครับ แต่ส่วนใหญ่ถ้าเกิดเนี่ยมันมักจะเกิดตั้งแต่เราเด็กๆแล้วนะครับ ตั้งแต่เรารับสารอันนั้นมาใหม่ๆนะครับ ร่างกายเริ่มรู้จักสารนั้น เริ่มที่จะต่อต้านสารที่มันเข้ามาในร่างกายนะครับ ร่างกายจะสร้างเป็นปฏิกิริยาคล้ายๆภูมิคุ้มกันนะครับ เพื่อที่จะขจัดไอสารนั้นออกไป วิธีการป้องกันก็คือหมั่นทำความสะอาดห้องอยู่เสมอนะครับ ผ้าปูที่นอนเปลี่ยนบ่อยๆนะครับ แอร์ก็ทำความสะอาดเรื่อยๆ เพราะว่าในในคอยแอร์เนี่ยมักจะมีเชื้อราเข้าไปโตอยู่ สัตว์เลี้ยงนะครับ สุนัขแมวนะครับ นกหรืออะไรพวกนี้นะครับ ไม่ควรเอาเข้ามาในห้องนอน เพราะว่าขนของเขาเนี่ยมันจะเป็นสารก่อภูมิแพ้ได้ในตัวของมันเองอยู่แล้ว
แต่ปัจจุบันนี้มนุษย์เราโชคดีครับ ที่วันนี้เราสามารถเลือกอากาศบริสุทธิ์ให้กับร่างกายของเราเองได้ ด้วยลักษณะเฉพาะของ Fresh Air Surround ที่ใช้สุดยอดออกไซด์อิออน และไฮโดรเปอร์ออกไซด์ที่สร้างจากเทคโนโลยี Active Pure เพื่อขจัดสิ่งปนเปื้อน และยังสามารถสลับขั้วบวกและลบของอิออน เพื่อกำจัดอนุภาคเล็กในอากาศที่อาจก่อให้เกิดอันตราย และที่สำคัญ Fresh Air Surround ยังใช้เทคโนโลยีเดียวกับที่ใช้ในยานอวกาศขององค์การ nasa อีกด้วยครับ เครื่อง Fresh Air Surround สามารถผลิต Activate Oxygen หรือที่เรารู้จักกันว่าโอโซนเพื่อสลายกลิ่นต่างๆได้ครับ โดย Oxidizer ตามธรรมชาตินั้นมีครึ่งชีวิตที่สั้นเพียง เก้าสิบ วินาทีเท่านั้นเองครับ เรามาทดลองกันเลยดีกว่าครับ ผมจะเอาหัวหอมนี้ถูลงไปบนหลังมือ หลายท่านคงทราบนะครับ ว่ากลิ่นของหัวหอมนั้นแรงขนาดไหน และหลังจากนั้นผมจะให้เครื่อง Fresh Air Surround นั้นขจัดกลิ่นนี้ให้ครับ ไม่น่าเชื่อเลยครับ ว่ากลิ่นหัวหอมที่ว่าแรงนั้นหมดไปจากมือผมได้เลยครับ ภายใน เก้าสิบ วินาทีเท่านั้นเอง และคุณผู้ชมครับ แบบนี้ก็ไม่ต้องกังวลในเรื่องกลิ่นไม่พึงประสงค์ภายในตัวบ้านอีกต่อไปครับ เพราะมี Fresh Air Surround ช่วยขจัดกลิ่น และเรียกความสดชื่นกลับคืนมาสู่ภายในตัวบ้านอีกครั้งหนึ่งครับ เพื่อการใช้ Fresh Air Surround ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด ให้ติดตั้งไว้ในที่สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้ ใกล้จุดที่เกิดมลภาวะ หรือพื้นที่ที่มีการใช้งานมากๆ การใช้ Fresh Air Surround ปุ่ม Power ที่รีโมทหรือด้านหน้าตัวเครื่องมีไว้ เปิด ปิด ส่วนพัดลมสามารถปรับความเร็วได้ ห้า ระดับ โดยไม่ส่งผลถึงประสิทธิภาพการทำงานของเครื่อง หากเลือก High Mode จะสามารถปรับค่าการฟอกอากาศได้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน เมื่อต้องการบำรุงรักษาหรือทำความสะอาด จะปรากฏคำเตือนที่หน้าจอ Away Mode ใช้โหมดนี้เพื่อประสิทธิภาพเป็นครั้งคราว หรือเพื่อรับมือกับกลิ่น หรือปัญหาที่เกี่ยวกับอากาศที่รับมือยาก แต่ต้องระวังอย่าให้มีคนอยู่ในพื้นที่เมื่อใช้โหมดนี้นะครับ
หลังจากที่น้ำท่วมแล้วพี่กลับเข้าไปในบ้านเนี่ยอากาศไม่ดีเลยอับชื้นมาก มีทั้งเชื้อรา มีทั้งกลิ่นอับ บรรยากาศเสียมากๆ หลังจากที่เราได้ใช้ Fresh Air นะคะ สดชื่นขึ้นมากๆนะคะ
ตัวเองอ่ะเป็นคนนอนกรน แล้วหลังจากใช้ Fresh Air แล้วเนี่ยอาการกรนเนี่ยมันลดลงลดลง ตอนนี้สบายมาก สดชื่นนะคะ ตื่นเช้าขึ้นมาก็ เฟรชชี่
หลังจากที่เราประสบปัญหาเรื่องน้ำท่วมใหญ่ มันมีเชื้อราที่อยู่ในอยู่ในบ้าน เราสัมผัสได้เลยว่ากลิ่นมันจะเป็นลักษณะเหมือนกับ กลิ่นความชื้น กลิ่นแบบว่าอับๆไม่อยากหายใจ ปรากฏพอมาตั้งที่บ้านเนี่ย ประมาณได้สองวันนะคะ ราที่ขึ้นตามผนังเนี่ย มันหายไปได้ยังไงเออดีใจที่ได้ที่ได้กำจัดมันทิ้งได้อะ